กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับมากับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วหนึ่งคัน วันนี้เราลองถ่ายกันช่วงเย็นกันในห้องบ้างนะครับ ความสวยงามนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับรถ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี สำหรับคันนี้นะฮะไม่ได้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่เป็นรถที่ออกมาแล้วอย่างน้อยประมาณปีถึงปีครึ่งนะครับ แต่ความสำคัญของคันนี้คือก่อนที่จะมาเคลือบกับเราคันนี้เคยเคลือบแก้วออกมาจากศูนย์แล้วนะครับ จะบอกว่าสีมีความแข็งมากๆนะครับ จะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วที่ไหนก็ตามนะครับ จุดประสงค์ของการทำเคลือบแก้วคือทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นอย่างเช่นก่อนหน้านี้ และเรามาทำคันครั้งที่สองเนี่ยจะบอกว่าสีมีความคมใสมากอย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้นะฮะก็เป็นการโชว์ผลงานทั้งอันเก่าและอันใหม่เลยทีเดียวนะครับ ประสิทธิภาพยังคงดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับ พยายามถ่ายกันในห้องดูก่อนครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะไปถ่ายดูข้างนอกบ้างนะครับสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรนะครับใช้เวลาในการทำประมาณ สอง วันนะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและก็ล้อแม็กนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านลูกค้ามากๆครับ ที่ความไว้วางใจสนใจกันทำเข้ามาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ